สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ ช่วงนี้ปุ๊ก็ห่างหายจากการออกกำลังกายไปพอสมควรเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ปุ๊ชอบไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลา ก็คิดว่าการเดินทางเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ปุ๊ก็อาศัยช่วงจังหวะเวลานี้แล้วก็วัยนี้ วัยปุ๊ก็51แล้ว ปุ๊ก็อยากที่จะไปเที่ยวบ้าง เพราะว่าการที่เราได้ออกไปเที่ยวก็ทำให้เราได้ผ่อนคลายนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้แหละ เรายังพอมีแรงที่จะลุกขึ้นไปไหนก็ได้ ตามที่เราอยากจะไปเลยนะคะ บางครั้งปุ๊ก็ชวนเพื่อนไปด้วย หรือถ้าไม่มีเพื่อนเนี่ยปุ๊ก็จะไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ ก็จะเลือกที่จะอยู่บ้านแล้วก็ออกกำลังกายดีกว่า แต่ถ้ามีเพื่อนอย่างน้อย1คนเนี่ยปุ๊ก็สามารถไปนู่นไปนี่ได้ เพราะว่าขับรถคนเดียวเนี่ยมันเหงาอยู่แล้ว แล้วก็ปุ๊เป็นคนขับรถคนเดียวแล้วจะง่วงนอน ถึงแม้จะเปิดเพลงฟังก็จะง่วงจะหลับอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดมีเพื่อนเนี่ยก็จะคุยกันเฮฮาสนุกสนานไปตามเรื่องตำราบ้าๆบอๆไป ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนไกลเลยนะคะ ก็ไปในระยะที่ไม่กี่ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมง แล้วก็กลับ หรือว่าถ้าได้ไปค้างเนี่ย อย่างน้อยก็ 2-3 คืน นี่ก็ถือว่าปุ๊ได้ชาร์จแบตเต็มที่เลยนะคะ อย่างเช่นที่ไปเที่ยวเมืองกาญก็ไป 3-4 วัน กลับมาก็เลยแบบมีความสุขมาก เพราะว่าได้ไปชาร์จแบตเต็มที่เลย แต่เมื่อไม่นานมานี้ปุ๊ก็ไปเที่ยวอยุธยา แต่ก็ไม่ได้ค้าง อันนั้นไปไหว้พระนะคะ แต่ก็มีความสุขเช่นกัน ปุ๊ชอบไปไหว้พระนะคะ ด้วยวัยอย่างเราก็ต้องเข้าวัดอยู่แล้ว ส่วนมากก็มีเข้าวัดแล้วก็เที่ยวคาเฟ่แค่นี้ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ประมาณนี้ก็มีความสุขแล้ว อย่างวันนี้ปุ๊ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย วันนี้เรามาออกท่าแพลงกันนะคะ เซตละ1นาทีค่ะ ทำอย่างน้อย 3-5 เซตนะคะ ท่านี้ก็ช่วยให้แกนกลางลำตัวเราแข็งแรง ลองดูค่ะ ฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ ยกสะโพกขึ้นนะคะ ไม่ต้องสูงมากแล้วก็ไม่ต่ำมาก พยายามเกร็งหน้าท้องเกร็งก้นไว้ ท่านี้ก็ช่วยลดพุง แล้วก็ลดอาการปวดหลังได้ด้วยนะคะ พยายามเช็คให้ข้อศอกกับหัวไหล่เราตรงกันนะคะ เขม่าพุงไว้ เกร็งหน้าท้องไว้ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ พยายามเกร็งลำตัวแกนกลางไว้นะคะ ไม่เช่นนั้นเราจะปวดหลังได้ถ้าแพลงเนี่ยเห็นว่าอยู่นิ่งๆแบบนี้ แต่ว่าใช้พลังเยอะเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่ไม่เคยฝึกท่าแพลงเลยเนี่ย 20 วินี่ก็ล่วงแล้ว แต่ถ้าใครฝึกเป็นประจำ 3 นาที 5 นาทีเนี่ย บางคนก็รู้สึกชิลๆสบายๆอยู่เลย แต่สำหรับปูเมื่อก่อน แพลงได้นานสุดประมาณ 3 นาที แต่ตอนนี้ไม่ได้แพลงบ่อยก็ 1 นาทีนี่ก็สุดๆแล้วเหมือนกัน ก็อาศัยแพลงหลายๆเซตก็โอเคค่ะ ครบ1นาทีเราก็พักได้นะคะ ประมาณ30วิ เราเลือกแพลงเซตละ1นาที แต่ทำหลายๆเซตดีกว่าแพลง3นาทีแล้วทำได้แค่เซตเดียว โอเคนะคะ ยังไงเราฝึกตามได้ค่ะ